月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิกเช่นเคยกับนิยายเรื่องการเผาไหม้ชั่วนิรันดร์ชื่อเรื่องก็ไม่น่าอ่านใช่ไหมคะแต่มันเป็นนิยายที่ดีนะหวานๆขมๆเนาะเรื่องเล่ามันก็จะเล่าผ่านมุมมองของเป่ยเจียอันนี้ก็จะเป็นเล่มสองเป็นเล่มจบค่ะเออนายเอกของเราชื่อเป่ยเจียอาจารย์วิชาปรัชญาพระเอกซางมู่เซียวนักศึกษาสาขาการเงินเรื่องย่อมีประมาณว่าเป่ยเจียเนี่ยอาจารย์ภาควิชาปรัชญาเรียบเฉยใจเย็นเป็นอัมพาตครึ่งล่างเนื่องจากอุบัติเหตุเจ้าของฉายาปีศาจปรัชญาเป่ยไม่เพียงมาตรฐานการบ้านสูงเสียดฟ้าแต่ข้อสอบก็ยังยากมหาโหดจนกระทั่งไม่เคยมีนักศึกษาคนใดสอบได้คะแนนเต็มเลยสักครั้งแต่วิชาเลือกของพี่แกก็ยังมีนักศึกษาตบเท้าลงมาเรียนตลอดเพราะหน้าตาของเขานั่นเอง ซางมู่เซียวพระเอกนะคะนักศึกษาสาขาการเงินหัวแข็งเอาแต่ใจและดูถูกเหยียดหยามคนทั้งโลกเป่ยเจี้ยเคยเล่าเขาออกจากห้องเรียนครั้งหนึ่งก่อนจะรู้ว่าเขาเป็นลูกชายของดาราที่ตัวเองชอบเลยคิดจะผ่อนปรนให้สักครั้งแต่ว่าซางมู่เซียวกลับเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะให้ขึ้นเตียงด้วยเพื่อแลกกับคะแนนสอบความเข้าใจผิดครั้งนั้นทำให้พวกเขาซึ่งต่างกันสุดขั้วเข้ามาเกี่ยวข้องกันอีกแต่แต่พระเอกของเรามีความมั่นหน้ามั่นโหนกขั้นสุดเหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดก่อนหน้าถ้าใครแบบเออยังไม่เคยอ่านหรือว่าไม่เคยฟังเล่มหนึ่งที่นัทเล่าไปก่อนหน้าเออถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูได้มาเล่มนี้พระเอกมู่เซียวน้องชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่ยอมให้พี่สาวควบคุมอีกคือน้องยินยอมให้พี่สาวควบคุมนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ยอมก็ไม่มีใครสามารถควบคุมได้เหมือนอีนางพี่สาวนั่นเคยพูดค่ะว่าถ้าน้องไม่ฟังเนี่ยนางสามารถทำอะไรได้บ้างแต่นางไม่รู้จักน้องชายตัวเองดีพอค่ะว่าน้องชายร้ายกาจถึงขนาดไหนถึงบอกไงคะว่าอะไรที่อ่านมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิดก็ได้คนอ่านจะหาว่าพระเอกธงแดงไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะจุดเริ่มต้นอาจจะมาจากการพนันแต่เขาก็รักจริงๆส่วนคนที่แอบถ่ายคลิปอย่างอินนุยนะคะในเล่มหนึ่งที่นัดพูดไปอ่ะพระเอกก็จัดให้อย่างสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันแล้วเล่มหนึ่งเขาก็เลิกกันไปแล้วแต่พระเอกเทอมนี้เนี่ยเป่ยเจียไม่ให้สอบผ่านนะคะสอบตกเทอมนี้พระเอกมาลงเรียนใหม่ค่ะแล้วเป่ยเจียคือยังคิดนะว่าอีตาพระเอกคงมายั่วโมโหแน่ๆเลยทุกคนคงจำได้ว่าพระเอกทวงเงินค่ากล้องที่เป่ยเจียขายไปเป่ยเจียก็เลยขอเวลาว่าหนึ่งเดือนนะเดี๋ยวเอาเงินให้ที่นัทเล่าว่าน้องแบล็กเมลในเล่มหนึ่งนะคะนี่เคยบอกแล้วค่ะว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่อ่านหรือว่าสิ่งที่นัดพูดไปในตอนต้น มู่เซียวก็เลยบอกว่าขายไปแล้วสองแสนอย่างนั้นเนี่ยผมก็ซื้อให้คุณใหม่คุณเอาเงินสองแสนมาคือทำแบบนี้ทำไมแปลกอ่ะซื้อให้แล้วมาเอาเงินคืนอ่ะนะ แล้วมีหมาตัวหนึ่งนะคะที่เป่ยเจี้ยฝากเลี้ยงพระเอกรักมันนะคะแล้วก็ไม่ยอมคืนให้เป่ยเจี้ยด้วยเป่ยเจี้ย อ่ามาเจอกับมู่เซียวทั้งในห้องเรียนทั้งหน้าบ้านเลยค่ะ บอกตรงๆนะคะว่าสงสารน้องมากกว่าค่ะเกิดมาแม่ไม่รักเกิดมาพ่อแม่พ่อรักแต่แม่แล้วก็ไม่รักมู่เซียวตามเมียยึดเอาพี่สาวเป็นแม่แล้วสุดท้ายนะคะทั้งพ่อทั้งพี่สาวนั่นแหละต้องการควบคุมแล้วควบคุมพระเอกได้ไหมก็ไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่ามู่เซียวมีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะ แต่ที่น้องมาแบล็กเมลน้องมีเหตุผลนะคะน้องว่าผมต้องการของที่ผมให้คุณทั้งหมดมู่เซียวถามว่าเพิ่งขายกล้องไปแล้วคุณเอาเงินไปไหนหมดเอาเงินไปให้ชู้คุณหรือไงเขากำลังเช็คค่ะว่าของที่เขาให้อ่ะมันยังอยู่หรือเปล่าแล้วเงินมันไปไหนหมดแล้วกล้องที่ขายไปอ่ะเงินไปไหนน้องไม่ได้จะเอาคืนนะคะแต่กำลังเช็คว่าเป่ยเจียมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าแล้วก็น้องกำลัง ทำเรื่องชุดโครงกระดูกสำหรับเดินนะคะก็เลยมาถามเพราะว่าราคามันเป็นล้านอะเออแล้วที่ถ้าเกิดตอนแรกอะจะให้ฟรีเป่ยเจียก็ต้องสงสัยใช่ไหมล่ะเขาก็เลยต้องมาเวนี้แหละส่วนเรื่องมันเริ่มต้นคือเรื่องโครงกระดูกภายนอกที่ใช้เดินของเป่ยเจียตอนนั้นนะคะที่เป่ยเจียให้ของขวัญกับมู่เซียวแล้วมันมีโบชัวอยู่บนโต๊ะเรื่องกระดูกภายนอกแต่เพราะมันแพงเกินไปก็เลยยังไม่พร้อมจะจ่ายเงินน้องก็เลยไปหาโครงกระดูกภายนอกตอนแรกบอกให้ว่าเออนักดำบัดอะว่าให้บอกว่าจ่ายแค่ครึ่งราคามันพอไหวค่ะ แต่ภายหลังน้องมาถามว่ากล้องไปไหนเงินไปไหนเงินคุณอะเอาไปไหนหมดเงินมันมีหลายแสนเลยนะคะแต่มันหายไปพระเอกก็งงว่ามันหายไปไหนเงินครึ่งหนึ่งถึงซื้อไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเออน้องก็สืบข่าวว่าเงินจำนวนนี้มันหายไปไหนหมดสรุปว่าพี่สาวพระเอกท้องนะคะคือนางนี่นางขาดความอบอุ่นเหมือนกันเพื่อนเป่ยเจียก็บอกว่าคุมตลอดนะแต่นางท้องก็ได้แต่งกันจริงๆคิดดูนะคะว่าน้องก็ขยันโผล่มาให้เห็นเป่ยเจียบ่อยๆเช่นพาหมาออกมาข้างนอกก็มาหน้าบ้านเป่ยเจียนี่แหละพอพาหมามานะมาหาเป่ยเจียพระเอกก็บอกว่าแกมันไอหมาหน้าโง่เขาไม่ต้องการแกแล้วแล้วแกยังอยากไปหาเขาทำไมคือดูน้องพูดเหมือนผัวเมียทะเลาะกันอะแล้วมีลูกใช่ไหมพ่อบอกลูกว่าแม่ไม่ต้องการลูกแล้วแล้วลูกยังจะไปหาแม่เหมือนเดิมหรออะไรเงี้ยหมาก็เช่นกันค่ะเรื่องนี้น้องมู่เซียวอยากจะเอาหมาเป็นตัวประกันเออสงสารหมาเด็กเป่ยเจียเลยด่าในใจว่าฉันไม่ต้องการมันหรือว่ามู่เซียวไม่คืนให้พระเอกก็ไม่คืนให้เขาจริงๆนั่นแหละวันถัดมานะคะ น้องมาอีกค่ะ อุ้มเป่ยเจียเราไปวางไว้บนแบบเออชั้นล้างหน้าถามว่าผมขอถามคุณนะเป่ยเจียสายตาคุณเลือกผู้ชายนี่ห่วยแตกชะมัดเลย เออ เห็นผู้ชายที่มาจีบเป่ยเจียเป่ยเจียเลยว่าห่วยยังไงก็ไม่ห่วยเท่าคุณหรอก น้องหึงเลยว่าผมแค่พูดถึงหมอนั่นคุณก็ไม่พอใจแล้ว น้องเลยว่าผมถามคุณอีกทีถ้าผมพอใจผมจะลดหนี้ให้ หากผมไม่พอใจผมก็จะเพิ่มเงินแล้วก็ลดวันใช้หนี้ อีน้องก็ทำเหมือนเจ้าหนี้นะคะ แต่คนเราอ่ะกล้องดูดาวน้องซื้อให้เป่ยเจีย แต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะที่เขาซื้อให้เพราะว่าน้องทำกล้องเขาพังถึงซื้อให้ใหม่ แต่เพราะมีชนักติดหนังนั่นแหละก็เลยด่าเด็กไม่ได้ น้องถามว่าเงินที่ขายกล้องดูดาวคุณเอาเงินไปให้ไอ้หมอหมานั่นหรือไง คือไม่ใช่ให้แฟนใหม่ก็ไม่ใช่ให้ผู้หญิงก็ไม่ใช่แต่ให้เพื่อนยืม เพื่อนที่เคยนั่งรถไปด้วยกันสมัยแบบเออตอนยังไม่เป็นอัมพาตอะแล้วประสบอุบัติเหตุพ่อเขาป่วยพี่สาวก็เลยไปยืมเงินมารักษาพ่อแบบนี้แหละเป่ยเจี้ยเลยบอกว่าอย่างน้อยไอ้กล้องดูดาวของคุณคุณควรจะดีใจที่มันขายได้ไม่ใช่ไร้ค่าในความสัมพันธ์นี้สักทีเดียวเวลาที่ผมคิดถึงมันมันก็จะได้ไม่น่าขยะแขยงไปซะหมดน้องเลยว่าคุณช่วยอดทนกับความขยะแขยงหน่อยก็แล้วกันคือเป่ยเจียถือว่าด่าน้องแรงนะคะก็สมกับที่โดนโกรธแหละแล้วทุกครั้งเป่ยเจียไปเดินเล่นพาหลานไปขี่ม้าพาหลานไปออกกำลังกายก็มักจะเจอมู่เซยตลอดเวลาคือไปไหนก็เจอจนน้องจนจนแบบเออเบื่อหน้าไปเลยตามติดเป็นหมาเด็กเลยค่ะตอนนี้แต่ว่านะพอให้ยืมเงินเขาก็โอนเงินคืนมาครบเลยค่ะคนที่ยืมไปรักษาพ่อเหตุผลก็คือรักษาไปก็ไม่มีอะไรมารองรับเลยว่ามันจะหายจ่ายเงินไปก็ไม่รู้จะหายไหมดังนั้นในเมื่อเป็นแบบนี้ก็เลยไม่เลือกผ่าตัดพอเขาโอนเงินมาคืนนะคะเปิดเจ้าก็คืนเงินอีตาพระเอกค่ะในเมื่อไม่มีอะไรมาค้ำประกันก็ไม่มีเหตุอะไรให้มาเจอกันอีกเป่ยเจียก็เลยขอเลขบัญชีน้องแต่นางก็ยังอ้างตลอดนะว่าคุณบล็อกผมแล้วเนี่ยผมจะส่งเลขบัญชีให้คุณได้ยังไงสงสารหมาเด็กนะคะถูกบล็อกเบอร์ถูกบล็อกการติดต่อต้องมาเสนอหน้าให้เห็นอยู่เรื่อยพอปลดบล็อกนะคะนางก็ไปผัดไปเรื่อยเลยค่ะว่าเดี๋ยวเอาไปให้นะตกลงจะเอาไหมเงินน่ะเออเหมือนจะเป็นแค่ข้ออ้างอ่ะก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าอะไรที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดก็ได้จนสุดท้ายนะคะเป่ยเจียก็ยังไม่ได้โอนเงินคืนเลยค่ะเพราะเจ้าหนี้บ่ายเบี่ยงไม่ให้เลขบัญชีแต่แผนน้องหมาเด็กมันเด็ดกว่านั้นคือตอนสวมชุดสำหรับเดินของเป่ยเจียนะคะนักกายภาพที่พระเอกเตรียมไว้อะให้วีแชทตัวแทนขายไปว่าปรึกษาว่าจะใช้มันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแทนขายที่ว่านี่ก็คือตัวแทนเซียวนั่นก็คือพระเอกนั่นแหละค่ะตอนแรกอะเป่ยเจียก็ไม่รู้หรอก คือคุยกันทุกวันเหมือนคู่รักอะตัวแทนขายเซียวตัวแทนขายเซียวคือเสแสร้งไงอยากคุยเป่ยเจียทุกวันตัวแทนเซียวถามว่ามีแฟนไหมเป่ยเจียก็งงว่าแล้วทำไมต้องถามหาถึงแฟนล่ะอีตาเซียวก็เลยบอกว่าแฟนจะได้ช่วยใส่ไงเป่ยเจียเลยบอกว่าใส่เองได้คือคุยกับตัวแทนเซลทุกวันนะคะ แต่เป่ยเจี้ยเขาก็จับสังเกตได้แล้วว่าเออความจริงเนี่ยคนที่ปลอมตัวเป็นตัวแทนเซียวก็คือพระเอกดังนั้นเขาก็รู้กันหมดว่าที่เป่ยเจี้ยโดนพระเอกแซงแบล็กเมลทำไมสาเหตุนั้นก็คือมาจากชุดนี้แหละและถามหาเงินจำนวนนั้นทำไมตอนแรกก็เอาชุดต่อมาไม่เอาชุดทั้งทั้งที่ลดให้เยอะแล้วค่ะชุดสำหรับช่วยเดินมันราคาเป็นล้านอ่ะก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นพระเอกเป็นคนแบบไปหามาไปหาซื้อมาทีนี้พอรู้ว่าเขาไม่มีเงินก็เลยมาถามบังคับไงคะว่าเงินที่ขายกล้องมันไปไหนมันหายไปไหนหมดพอรู้ว่าเขาไปให้คนอื่นยืมพระเอกก็เลยบอกให้นักกายภาพบอกว่า ให้ฟรีแต่ที่จริงคือเสียเงินเป็นล้านนะพระเอกเป็นคนจ่ายนะคะและหมอหมาที่พระเอกบอกว่าสายตาเป่ยเจี้ยมีปัญหานะคะอีตาหมอคนนั้นก็ไม่ใช่คนดีนะคะสรุปว่าเขาพูดถูกค่ะพระเอกตามเป่ยเจี้ยมาก็เห็นหมดเลยว่าอีตาหมอคนนี้มันเป็นยังไงแล้วที่หมอหมาชอบเป่ยเจี้ยนั้นเพราะว่าเป่ยเจี้ยนั่งรถเข็นนั่นแหละเออเหมือนคนมันเป็นโรคจิตมีรสนิยมทางเพศมีความชอบแปลกๆอ่ะแต่แปลกยังไงก็ได้ค่ะตราบใดที่คู่ของตัวเองเต็มใจถูกต้องปะแต่เนี่ยหมอหมามันมาหาเป่ยเจียแล้วทีนี้มันลูบขาคือมันบอกว่ามันชอบความไม่สมบูรณ์แบบอ่ะเป่ยเจียโดนน้ำร้อนลวกมันก็เลยบอกว่าจะทำแผลให้แต่มันไม่ใช่การทำแผลนะคะมันคือการคุกคามทางเพศก็ยังไม่ทันลูบไปถึงไหนนะคะเพราะว่าเป่ยเจียนะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่อีตาพระเอกเห็นแล้วว่าอีตาหมอหมามันเข้ามาในบ้านพระเอกก็เลยพยายามโทรหาเป่ยเจียโทรแล้วมันก็ไม่มีใครรับหมาเด็กมันก็เลยบุกมาต่อยหมอหมาค่ะน้องน่ารักนะคะถึงน้องจะประสาทแดกกัดเจ้าของเป็นบางครั้งแต่น้องก็รักเจ้านายของมันนะคือพระเอกพี่แกต่อยเก่งมากเลยนะคะต่อยกับใครก็เป็นที่หนึ่งในสังเวียนกระทั่งต่อยกับหมอหมาข้อหาลวนลามแมวเนี่ยก็จุกไปต่อไม่ไหวแล้วอีน้องดีอ่ะหึงเขาพอเขาไม่รับสายก็รีบมาหาเลยตอนแรกน้องก็โมโหนะคะว่าทำไมไม่รับสายแล้วทำแบบนี้คืออะไรเป่ยเจียได้บอกว่าคือเดินไม่ได้ไปรับสายยังไม่ได้จะให้ทำยังไงล่ะเป่ยเจียโดนชาลวกก็เป็นน้องนี่แหละมาช่วยแต่นี่ก็คือมีอีกประเด็นนึงค่ะคือวันต่อมาเนี่ยเพื่อนเป่ยเจียไปลองเสื้อด้วยกันแล้วเป่ยเจียไปกับซางมู่เซียวทีนี้เพื่อนน่ะไม่รู้ว่าซางมู่เซียวคบกับเป่ยเจียแล้วมี something กันอยู่เพื่อนก็เข้ามากอดเป่ยเจียน้องมู่เซียวตอนแรกก็ตีกับพี่เขยตลอดแล้วไม่ยอมให้ว่าที่พี่เขยเนี่ยมากอดเป่ยเจียตัวเองก็เลยไปกอดพี่เขยแทนคิดดูนะคะว่ามันจะสยองขนาดไหนจากที่ยุมหัวกับพี่เขยมาตลอดแล้วทุกครั้งเนี่ยมากอดแบบเนี้ยเออสยองอ่ะแล้วเพื่อนน่ะดันพูดว่านี่นายเดี๋ยวพ่อของมู่เซียวจะมาแล้วฉันจำได้ว่าตอนมหาวิทยาลัยอ่ะนายชอบเขามากแน่นายมาความจำดีอะไรตอนนี้หมาเด็กมันขี้หึงมากแถมไม่ชอบพ่อตัวเองเอามากๆเลยค่ะถึงตอนจะลองเสื้อเป่ยเจี้ยหนาวสันหลังเลยพูดต่อหน้าเลยจะเข้าไปเปลี่ยนชุดลองเสื้อหมาเด็กตามมาค่ะน้องทำอะไรไม่ได้ก็โกรธโกรธมากก็เลยกัดคอเป่ยเจียคนอื่นก็งงนะคะว่ามันเป็นอะไรของมันวะห้องเปลี่ยนชุดผู้ชายเข้าพร้อมกันมันไม่ผิดแต่หมาเด็กมันโกรธมากจนเป่ยเจียว่านี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือเธอเลิกกันไปแล้วจะอธิบายให้หมาเด็กมันฟังไปทำไม จังหวะนรกมาก แต่น้องน้อยใจนะคะ หาว่าเป่ยเจียยอมคบกับตัวเองเพราะพ่อ คือคนเราอ่ะจะดิ้นออกจากเงาพ่อ คนมันรักแล้วคนที่รักยังมาชอบพ่ออีก แต่ความจริงแล้วแฟนคลับก็คือแฟนคลับนะคะ ไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมีย แต่เป่ยเจียเราก็ไม่ได้ชอบในแบบฉันชู้สาวอ่ะ วันที่เป่ยเจียนอนบ้านพระเอกนะเจอกับพ่อของพระเอกแล้ว แต่เป่ยเจียก็ไม่ได้รู้สึกพิศวาสใดๆเลย โกรธก็ส่วนโกรธน้องมู่เซียวยังทำหน้าที่ตัวแทนขายเครื่องเดินแบบปลอมๆอยู่คือโกรธเขางอนเขาแต่ก็ยังมาคุยกับเขาอยู่ดีหมาเด็กอ่ะ อย่างตอนที่ถูกน้ำร้อนลวกนักกายภาพก็บอกมู่เซียวว่าเป่ยเจี้ยโดนน้ำร้อนลวกในแชทก็เลยมาถามเรื่องโดนน้ำร้อนลวกแสดงความเป็นห่วงเป็นใยคือถาม feel แฟนสุดๆอ่ะถามหน่อยแบบนี้เรียกว่าโกรธเองหายเองง้อเองนักเลงพอไหมคะ วันแต่งงานพี่สาวพระเอกเป่ยเจี้ยก็ไปนะในฐานะเพื่อนอินนัวอีนางนี้ก็มาค่ะแต่ว่ามันเป็นผู้ชายนะคะคือน่าจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะผ่านการทำธุรกิจของครอบครัวของมู่เซียว นางเดินมาขอโทษเป่ยเจี้ยขอโทษแบบไม่กล้าสบตาด้วยซ้ำเป่ยเจี้ยถามว่าขอโทษอะไรขอโทษเรื่องส่งเมลส่งคลิปนั้นมาหรือไงเป่ยเจี้ยฉลาดไงคะถ้าไม่ใช่อินนัวแล้วจะเป็นใครคนที่อยากให้เลิกกันก็มีอินนัวนี่แหละเป่ยเจี้ยว่าในเมื่อคือเรื่องจริงผมสิต้องขอบคุณคุณที่ทำให้ผมน่ะจัดใจง่ายๆเป่ยเจี้ยก็ยังด่ามันในใจนะว่าแซงมาขอโทษทำไมอะได้ประโยชน์แล้วมาขอโทษนี่มันสตอสุดๆเลยบ้านแกปลูกสตอเป็นไร่หรือไงหรือทำไร่สตอล่ะอินนัวก็เลยบอกว่าเพราะสิ่งที่ผมทำมันแย่มากๆตอนนั้นเนี่ยผมก็อิจฉาคุณที่คุณมาทีหลังแต่ได้คบกับเขาอิจฉาคุณที่ได้คบกับเขาอย่างเปิดเผยผมกับเขาโตมาด้วยกันเพื่อให้ได้ใกล้ชิดเขาผมก็เลยเลิกเรียนที่เดียวกันเขาตามจีบคุณเพราะพนันแต่ไม่รู้เลยว่าผมชอบเขาที่จริงอ่ะมันแสดงออกขนาดนั้นทำไมมู่เซียวจะไม่รู้หรอว่ามันชอบเขาแค่เขาไม่สนใจไงคะหลังจากผมส่งวิดีโอให้คุณแล้วเขาก็เดาออกทันทีว่าเป็นผมเขาโกรธมากหลังจากนั้นก็ไม่คุยกับผมอีกเลยเจ็บไหมคะนัดว่ามู่เซียวจัดการได้เด็ดขาดดีพอรู้ปุ๊บว่าใครทำก็เด็ดแขนเด็ดขาเลยแล้วไม่นานเขาก็เลิกพนันแต่ต่อมากลับมาสนิทกับคุณอีกผมก็เลยมาเตือนคุณอ๋อก็คือเตือนก่อนที่เขาจะมีอะไรกันก็คือตอนที่มู่เซียวอ่ะพาเป่ยเจี้ยไปสนามแข่งรถซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้นอนด้วยกันแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงคบกันเลยนะคะ คือเลิกพนันตั้งแต่ตอนนั้นเลยหลังจากที่คบกันแล้วเนี่ยไม่ได้พนันนั่นแหละค่ะงานแต่งพี่สาวพระเอกทีนี้พี่สาวก็เลยมาคุยกับน้องชายว่าทำไมยังคุยกับเป่ยเจี้ยอยู่อีกทั้งๆที่พี่เลี้ยงมาไม่เคยให้ลำบากใจอะไรพระเอกเลยว่าใช่สิที่ผมไม่ทำให้ลำบากใจเพราะผมไม่อยากทำให้ลำบากใจถึงพยายามเอาใจพี่เอาใจพ่อแค่หวังว่าครอบครัวจะหันมาสนใจแต่สุดท้ายพ่อแค่ใช้พี่ควบคุมน้องชายตรรกะแค่นี้ทำไมจะไม่เข้าใจล่ะตอนนี้พวกคุณไม่มีความสุขแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมดอกนี้เจ็บไหมคะคุณพี่สาวพี่จะแต่งงานไปก็เชิญเขาจะเป็นบ้าก็เชิญไม่เกี่ยวกับผมทีนี้เนี่ย ฟางฉีเหนียนเหมือนจะเป็นแบบเออคู่วายกับพ่อของอ่าพระเอกนะคะขอเต้นรำกับเป่ยเจียเป่ยเจียตอนเนี้ยสวมชุดแล้วเขาก็เต้นได้นะคะเต้นแล้วหมาเด็กมันก็งอนว่าหาเขาไม่รักเออคืออาการเหมือนหมาเหงาห่วงเจ้านายอ่ะคือทั้งน้อยใจทั้งรักเขาทั้งเมาอ่ะก็เลยทั้งพูดไปร้องไห้ไปน้อยใจเขาแต่น้องอ่ะก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสมัยก่อนซางมู่พ่อไม่ได้มีเงินมากยังไม่ได้เป็นดาราแต่แม่เป็นศิลปินชื่อดังทีนี้ความรู้สึกกับแม่สำหรับพ่อนะคือเทิดทูนแล้วก็รักแล้วก็ตามใจมากแต่คนเป็นศิลปินมีความส่วนตัวสูงมากก็คือแบบมีความเป็นอินดี้อ่ะเออ ติดอ่ะ รวยแล้วก็ดังนั้นอ่ะเขาก็เลยว่าแม่ของพระเอกโง่ที่มารักกับพ่อพระเอกแต่หลังจากนั้นเธอก็สนับสนุนสามีสามีดังพอมีลูกสาวก็ห่างกันนะแต่สองคนก็เลยคิดว่าเช่นนั้นล่ะเรามีลูกอีกคนเถอะเผื่อจะช่วยให้ระยะห่างของเราอ่ะดีขึ้น แล้วแม่ก็มีลูกอีกนั่นก็คือพระเอกแต่พอหลังจากมีพระเอกก็เริ่มเป็นซึมเศร้าแม่นะคิดงานศิลปินงานวาดภาพไม่ออกคือน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงอ่ะถึงขั้นสั่งว่าห้ามพ่อรักลูกชายส่วนเธอก็ยังคิดฆ่าลูกชายก็คือไม่ได้แค่คิดนะก็ยังมีบีบคอลูกชายเออดังนั้นน้องก็เลยเอาพี่ชาพี่สาวเป็นแม่ยึดติดกับพี่สาวส่วนพ่อก็เลยควบคุมพี่สาวให้ควบคุมน้องชายเช่นกันน้องอยากทำอะไรพี่สาวก็จะพูดน้องก็จะทำตามพี่สาวน้องไม่อยากเรียนการแสดงพ่อก็ให้พี่สาวไปพูดน้องไม่อยากเรียนการเงินพ่อก็ให้พี่สาวไปพูดเหมือนจับเล่นตุ๊กตาคือทั้งชีวิตจนอายุยี่สิบอ่ะพระเอกทำตามพี่สาวคือหรือพ่อต้องการตลอดไม่มีอะไรเลยที่เป็นของตัวเองแต่พระเอกฉลาดนะคะไม่ได้โง่พอถึงจุดหนึ่งรู้ว่าตัวเองรักเป่ยเจียก็ไม่ยอมให้ใครมาบงการตัดขาดพ่อตัดขาดพี่สาวตัดอินนัวเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเพราะส่งคลิปให้เป่ยเจียเป่ยเจียก็เลยเลิกนั่นแหละในเล่มหนึ่งนั่นนั่นแหละค่ะเป่ยเจียรู้เรื่องในวัยเด็กของน้องก็ลันทดดีนะคะสุดท้ายแล้วพระเอกตัดสินใจทำตามใจตัวเองเอาตรงๆนะบอกแล้วว่าพระเอกอ่ะเป็นคนฉลาดพี่สาวกับพ่อมันอ่ะเออ คือแบบเป็นครอบครัวที่แปลกและประสาทมากถามว่าควบคุมน้องชายได้อีกไหม นี่หล่อนควบคุมน้องชายให้อยู่ในกรอบได้พอน้องชายเต็มใจและเมื่อไหร่ที่เขาไม่เต็มใจพ่อหรือพี่สาวพระเอกก็ไม่เอาทั้งนั้นนั่นแหละเป่ยเจี้ยก็รู้นานแล้วว่าพระเอกคือตัวแทนขายชุดที่ใช้เดินวันไหนที่ทะเลาะกันตัวแทนขายก็จะเงียบไปสองวันแล้วกลับมาคุยต่อคือบอกแล้วว่าอะไรที่พวกเราอ่านมาคิดไปน่ะมันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิดก็ได้ สงสารพระเอกนะคะเป็นเด็กมีปัญหาครอบครัวมีแต่คนประสาทพระเอกต้องการพ่อต้องการ เออต้องการความรักอะนะพ่อก็ต้องการควบคุมมีหรือจะสนใจวันต่อมานะพระเอกก็ไปลาออกจากมหาวิทยาลัยเลยเพราะไม่ได้อยากเรียนการเงินตั้งแต่แรกแล้วมหาวิทยาลัยเนี้ยมันดังมากนะคะแล้วก็สอบเข้ายากใครๆก็อยากเรียนคือเขาไม่หวังว่าจะให้น้องเรียนมหาลัยนี้นะแต่น้องเก่งน้องสอบได้แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่น้องต้องการมาตั้งแต่แรกจะมีประโยชน์อะไรไม่ได้เลือกเองอะวันที่ลาออกมันเป็นครั้งแรกที่พ่อต้องทำหน้าที่คือมาเซ็นหนังสือลาออกให้ลูกชายทีนี้เป่ยเจียก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ปรึกษาของพระเอกมาตั้งแต่แรก แต่พ่อก็มาขอพบเว้ยมาพูดคุยกับเรื่องลูกชายนี่แหละเป่ยเจียฟังที่พ่อมันพูดพ่อมันก็เห็นแก่ตัวมากเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็คิดมาตลอดว่ามู่ซางเนี่ยอาจจะไม่เอาใจใส่ครอบครัวบ้าและเห็นแก่ตัวแต่ความจริงคือรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างที่เมียทำกับมู่เซียวรู้ว่าเป่ยเจียเลิกกับพระเอกรู้ว่าลูกชายบล็อกลูกสาวก็สมน้ำหน้าเลยนะคะบอกแล้วว่าสาแก่ใจมากพ่อสารเลวคนนี้รู้ว่าลูกชายต้องการอะไรแต่ไม่เคยมอบมันให้เลยลูกชายต้องการความรักแต่แม่ประสาทแดกบอกผัวว่าห้ามให้ความรักกับลูกชายเพราะหาว่าลูกชายคือมารที่ทำให้นางคิดงานศิลปะไม่ออกเป่ยเจี้ยเลยว่าดีใจด้วยลูกชายของคุณโตแล้วแถมตัดพ่อตัดลูกแล้วก็ตัดพี่สาวด้วยสางมูก็เลยด่าลูกชายว่าต่อไปถ้าต้องการความช่วยเหลือจากฉันอย่ามาขอฉันมูเสียว่าถึงผมจะขอร้องใครแต่ผมไม่ขอร้องคุณแน่แถมด่าพ่อไปอีกรีบมาค่ะเพราะพ่อมาหาเป่ยเจียเพื่อนอีกคนของน้องก็มาค่ะแล้วพูดว่าพระเอกด่าอินนัวไม่มีใครรู้ว่าเขาด่ากันเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่พระเอกไม่เอามันเลยค่ะแม้กระทั่งเพื่อนที่โตมาด้วยกันพระเอกยังเททิ้งไม่เผาผีแต่เพื่อนคนนี้ก็รู้ว่ามันเกี่ยวกับเป่ยเจียพอถามพระเอกพระเอกก็บอกเพื่อนว่าเลิกกันแล้ววันนี้น่าจะคืนดีกันน้องก็มั่นใจมากเลยว่าจะคืนดีกันได้แต่เขาเนี่ยก็กลับมาคืนดีกันได้จริงๆเป่ยเจียบอกว่าที่ผมรักคุณอะไม่ใช่เพราะคนอื่นแต่เพราะเป็นคุณน้องเลยถามว่าผมจะใช้ชีวิตกับคุณต่อไปแล้วอยากให้เป่ยเจียสอนว่าจะใช้ชีวิตกับคุณยังไงคุณถึงจะมีความสุขที่ผ่านมาน้องก็ดูแลดีถึงจะไม่ได้มาพักด้วยแต่น้องก็เอาใจใส่ไม่น้อยและตอนนี้น้องก็ไม่ได้สนใจครอบครัวเพราะน้องหาเงินเองได้ไม่ต้องพึ่งพาพวกนั้นสักนิด แล้วเวลาที่เขาคุยกันบนเตียงเขาพูดว่าอาจารย์อย่าร้องไห้ยิ่งคุณร้องไห้ผมยิ่งอยากรุนแรงกับคุณคือกายคือทำกายภาพแบบนี้ก็ได้เนาะนัดชอบมากนะคะพระเอกกับเป่ยเจียก็คือเป็นคนที่จิตแข็งกันทั้งคู่เลยตอนที่พระเอกแข่งรถแล้วเข้าโรงพยาบาลอีนางพี่สาวมันมาค่ะมันมาเกลี้ยกล่อมเป่ยเจียว่าอยากให้เป่ยเจียเกลี้ยกล่อมน้องชายให้เลิกแข่งรถแล้วนางจะไม่ยุ่งอีก แล้วให้น้องนางอ่ะมาทำงานบริษัท มันว่าถ้าเป่ยเจียทำตามที่อีนางนี่ขอมันจะไม่ก้าวก่ายเรื่องของสองคนอีก เป่ยเจียเลยบอกว่าคุณก้าวก่ายไม่ได้อยู่แล้ว เออ อีนางนี่มันเลยว่าคุณไม่กลัวว่าฉันทำให้คุณอยู่มหาวิทยาลัยไม่ได้เหรอ เงินที่ใช้ปรับปรุงห้องสมุดเงินก็เงินนางนะ นางว่าเงี้ยก็มึกเดิมๆขู่เข็นเขาอีผี มหาวิทยาลัยเนี้ยก็อยู่มาเป็นร้อยๆปี อีกอย่างก็ไม่ได้พึ่งพาฉันนีอย่างนางคนเดียวด้วย เป่ยเจียว่าแล้วคุณมีอำนาจมากก็ใช่นะ แต่มหาวิทยาลัยก็ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าผมจะคบกับใคร อีกอย่างคุณไม่กลัวเพื่อนผมรู้หรอ นางเลยถามว่าแล้วคุณคิดว่าเขาจะทะเลาะกับฉันเพื่อคุณหรอ เป่ยเจียว่าคุณแต่งงานกับเพื่อนผมแล้วคุณเห็นเขาเป็นสามีที่ดีพ่อที่ดี แต่คุณลืมไหมว่าเขารักเพื่อนและเป็นเพื่อนที่ดีมากเหมือนกัน มันโกรธค่ะมันเดินหนีไปเลย เป่ยเจียเลยบอกว่าไปเล่าเรื่องครอบครัวให้เพื่อนคุณฟังผมฟังสิ หรือสามีคุณฟังสิ กล้าพูดไหมล่ะ เออ แน่นอนว่าเรื่องสารเลวพันเนี้ยมันไม่กล้าเล่าค่ะนางโรคจิต สั้นๆนะคะว่าเป่ยเจียกับพระเอกคือเขาจิตแข็งเข้ากันได้ดี แต่ครอบครัวเนี่ยประสาทแดกเลี้ยงลูกไม่เป็น เอาเป็นว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยฝังลงหลุมไปดีกว่า โฟกัสแค่คู่พระเอกกับเป่ยเจียพอ แต่นัดเข้าใจพี่สาวพระเอกนะคะ กลัวว่าน้องชายจะลำบากเพราะดูแลคนป่วยอย่างเป่ยเจีย แต่พระเอกบอกแล้วว่าเป่ยเจียไม่ใช่คนป่วย เออ คิดดูนะ ก็คือถ้าเกิดได้คนรักที่ดีอ่ะ อืม สมมุตินะ เรา เราไปรักกับผู้ชายอยู่คนนึง ผู้ชายคนนี้ดีมาก แล้วถ้าเกิดได้แม่ย่าที่ดีอ่ะ เออ มันก็เหมือนโชคสองชั้นอ่ะ หรือถ้าเกิดได้ผัวชั่วแต่ แต่แม่ย่าดีอ่ะ มันก็ไม่ได้เท่ากับ เออ ผัวดีอ่ะ อันนี้ก็คือพระเอกอ่ะ เขาปกป้องเป่ยเจียตลอดเลย อืม ปกป้องจากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวพระเอกอ่ะ ต้องดูแลแม่ที่ประสาทแดกป่วยซึมเศร้าอาละวาด ทำหน้าที่แทนพ่อแทนแม่ให้กับพระเอก ต้องเจรจากับพ่อ คิดดูนะคะว่าผู้หญิงคนเดียวต้องมาลำบากลำบนขนาดไหนที่ต้องประคองครอบครัวให้รอดมาได้ ทุกวัน แล้วเธอก็ต้องการแค่ผู้ชายแบบเพื่อนเป่ยเจีย นั่นคือแค่ต้องการความรักและความซื่อสัตย์ รักครอบครัว ซึ่งข้อเนี้ยเพื่อนของเป่ยเจียมีมาก แล้วก็แตกต่างจากพ่อจริงๆ ก็ตอนสุดท้ายเขาก็ปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ ส่วนพ่อพระเอกอย่างที่บอกก็คือ พ่อคือพ่อนะคะ ตัดลูกชายไม่ขาด ครอบครัวก็คือครอบครัว ถึงจะเย็นชาหน่อยก็เถอะ ยังไงนะคะ นัทก็พูดจบกันไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.